ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง และความรักยังเคยที่มั่นคง จะล้างไรไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทางที่ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว
นำผ้าขาวม้ามาใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกายนะคะ
ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงในความฝันยามฉันลงตัวนอน พอตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังขาวร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอยจะมัวนอนนิ่งเฉย ทำไม จึงมาเป็นวานิพพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา มาเป็นวานิพพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
ไม่มี ให้แกว่ง เปไม่มีให้ไกว แต่สตรีที่ยุคสมัยก็สู้ขาดใจไม่ได้แพ้ชายไทย หมดยุคสบายพาดบ่าโลกพัฒนามาสู่ยุคออนไลน์ไม่ต้องไปกู้เอกราชจากใครเอาแค่อยู่ให้ได้มันก็ยากพอกันมีลูกมีเต้าเอ้าเหนื่อยนะพี่จ่ายค่าเทอมที่ของดีๆเกลี้ยงบ้าน ช้างข้าวหน้าเมากลับมาทุกวันช้างข้าวหลังกัดฟันยกทีวีไปจำนำ ทนจนรักเพียงพี่รับรางวัลสตรี ศรีสยาม ไม่สวยก็ห้ามลบหลู่และหน้าทางทางผู้อายเพื่อนเขาจะตายหน้าอกไม่ตึงมันไม่ดึงดูดใจสวยด้วยแพทย์เป็นไรใครๆก็ทำกันเอาบึ้มเอาบูมตุ้มหน่อยก็ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรโอ้ช่างมัน ค่านิยมเขาชื่นชมอย่างนั้นเจ็บเท่าไรเท่ากันและความสวยความงาม ทนจนรักเพียงพี่รับรางวัลสตรี ศรีสยามภรรยาทำงานตัวเป็นเกลียวสามีไปเที่ยวเป็นโรคติดอ่างภาระของช้างข้างหลังคือหาสตางค์ให้สามีแทงบอล ปอปอหนึ่งลูกลบห้าลูกถูกตราหน้าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนกราบพระน้ำตาเปียกหมอนสวดมนต์ไหว้วอนขอให้มีแรงทนอ้าวทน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  ภรรยาทำงานตัว เป็นเกลียวสามีไปเที่ยวเป็นโรคติดอ่าง ภาระของฉันข้างหลัง คือหาสตางค์ให้สามีแทงบอล ปอปอหนึ่งลูกลบห้า ลูกถูกตราหน้าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน กราบพระน้ำตาเปียกหมอนสวดมนต์ไหว้วอนขอให้มีแรงทน วีระสตรียุคใหม่ถึงไม่เลือดท่วมกายแต่ก็มีท่วมร่าง ชักหน้ายังไงก็ไม่เคยถึงหลังอยากบรรยะบรรยังแต่มันช่างล่อใจวีซ่าอีออนรูดก่อนเลยพี่รถหรูดูดีและต้องมีสไตล์สิ้นเดือนไม่พอเขาให้กู้ต่อได้ก้มหน้าผ่อนไปผ่อนให้ตายไปข้าง ทนจนรัฐเรียกพี่รับรางวัลสตรี ศรีสยาม ไม่มีให้แขวน ไม่มีให้ไกว แต่สตรีมียุคสมัยก็สู้ขาดใจไม่ได้แพ้ชายชา ยาไม่มีให้แขวน ไม่มีให้ไกว แต่สตรีมียุคสมัยก็สู้ขาดใจ ไม่ต้องรอชายคา
เชื่อได้เลยนะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยทำให้คนเราแข็งแรงจริงๆเลยค่ะ
ครับ
เราดูได้
แล้วก็ได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ค่ะ
ผมชอบคุณพี่ที่ใส่แว่นครับรู้สึกว่าจะอายุน้อยกว่าคนอื่น
ค่ะแล้วผ้าขาวม้านอกจากจะใช้ในการออกกำลังกายยังสามารถตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายได้อีกนะคะ
ครับ ครับ
เอาขอเสียงตบมืออีกครั้งค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญนักกีฬาด้านนี้ด้วยครับที่ด้านซุ้มโค้กนี่ครับ
ขนาดเต้นเรียบร้อยแล้วยังดูมีแรงเต้นได้ต่ออีกนะคะ
ครับเชิญนักกีฬาที่ซุ้มโค้กด้วยครับ
เชิญนักกีฬาทางด้านนี้ค่ะ
เพื่อ
ทางนี้
ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติครับกับท่าน
สุดยอดจริงๆนะคะ
ผู้จัดการบริษัท ไหนดูที่ใครที่เหนื่อยอยู่ แบบไหน
ค่ะแล้ว
เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่